อัลเราะห์มาน
ผู้ทรงกรุณาปราณี
อัลเราะฮีม
ผู้ทรงเมตตาเสมอ
อัลมาลิก
ผู้ทรงอภิสิทธิ์
อัลกุดดูส
ผู้ทรงบริสุทธิ์ยิ่ง
อัสสลาม
ผู้ทรงสันติ
อัลมุมิน
ผู้ทรงประสาทความปลอดภัย
อัลมุฮัยมิน
ผู้ทรงคุ้มครอง
อัลอาซีซ
ผู้ทรงเดชานุภาพ
อัลญับบาร์
ผู้ทรงอานุภาพ
อัลมุตะกับบิร
ผู้ทรงเกรียงไกร
อัลคอลิก
ผู้ทรงสร้างสรรค์
อัลบาริ
ผู้ทรงให้บังเกิดอย่างครบครัน
อัลมุซวิร
ผู้ทรงรังสรรค์รูปพรรณสันฐาน
อัลกัฟฟาร์
ผู้ทรงอภัยโทษ
อัลกอฮาร์
ผู้ทรงพิชิตโดยเด็ดขาด
อัลวะฮาบ
ผู้ทรงประทานอย่างล้นเหลือ
อัลรซาก
ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพ
อัลฟัตตาห์
ผู้ทรงพิพากษา
อัลอาลีม
ผู้ทรงรอบรู้
อัลกอบิด
ผู้ทรงยับยั้งทุกสิ่งไว้ตามปริมาณของมัน
อัลบาซิต
ผู้ทรงประทานความมั่งคั่ง
อัลคอฟิซ
ผู้ทรงทำให้ตกต่ำ
อัลรอฟิอ
ผู้ทรงยกย่องสรรเสริญ
อัลมุอิซ
ผู้ทรงให้เกียรติแก่ปวงบ่าวที่ศรัทธา
อัลมุซิล
ผู้ทรงลดเกียรติผู้ฝ่าฝืน
อัสซามิอ
ผู้ทรงได้ยิน
อัลบะซีร
ผู้ทรงเห็น
อัลฮะกัม
ผู้ทรงยุติธรรม
อัลอาดล
ผู้ทรงเที่ยงธรรม
อัลละตีฟ
ผู้ทรงอ่อนโยน
อัลคบีร
ผู้ทรงตระหนักในทุกสิ่ง
อัลฮะลีม
ผู้ทรงขันติ
อัลอาซีม
ผู้ทรงยิ่งใหญ่
อัลกอฟูร
ผู้ทรงอภัยโทษ
อัชชะกูร
ผู้ทรงประทานรางวัลตอบแทน
อัลอาลี
ผู้ทรงสูงสุด
อัลกบีร
ผู้ทรงยิ่งใหญ่
อัลฮะฟีซ
ผู้ทรงปกป้องดูแล
อัลมุกีต
ผู้ทรงทำนุบำรุง
อัลฮะซีบ
ผู้ทรงคำนวณในการชำระบัญชี
อัลญะลีล
ผู้ทรงมหิทธานุภาพ
อัลกะรีม
ผู้ทรงเกียรติ
อัลรอกีบ
ผู้ทรงเฝ้าดูแล
المجيب
ผู้ทรงตอบสนองการขอพร
الواسع
ผู้ทรงไพศาล
الحكيم
ผู้ทรงปรีชาญาณ
الودود
ผู้ทรงรักใคร่
المجيد
ผู้ทรงไพโรจน์
الباعث
ผู้ทรงให้คนตายฟื้นคืนชีพ
الشهيد
ผู้ทรงเป็นพยาน
الحق
ผู้ทรงสัจจะ
الوكيل
ผู้ทรงอภิรักษ์
القوي
ผู้ทรงพลานุภาพ
المتين
ผู้ทรงมั่นคง
الولي
ผู้ทรงคุ้มครอง ผู้ทรงเป็นมิตร
الحميد
ผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ
المحصي
ผู้ทรงรอบรู้ยิ่งโดยไม่มีสิ่งใดรอดพ้นการรอบรู้ของพระองค์
المبدئ
ผู้ทรงเริ่มแรก
المعيد
ผู้ทรงให้สิ่งที่พินาศกลับปรากฏขึ้นอีก
المحيي
ผู้ทรงประทานชีวิต
المميت
ผู้ทรงประทานความตาย
الحي
ผู้ทรงนิรันดร์
القيوم
ผู้ทรงอนันตกาล
الواجد
ผู้ทรงค้นพบ อันมายิด ผู้ทรงประเสริฐยิ่ง
الواحد
ทรงเป็นองค์เดียวของพระเจ้าที่แท้จริง
الأحد
ผู้ทรงเอกะ
الصمد
ผู้ทรงเป็นสรณะ
القادر
ผู้ทรงอำนาจ
المقتدر
ผู้ทรงอานุภาพและอำนาจศักดานุภาพ
المقدم
ผู้ทรงนำมาต่อหน้าหรือข้างหน้า
المؤخر
ผู้ทรงประทานให้มีวาระสิ้นสุด
الأول
ผู้ทรงเป็นองค์แรก
الآخر
ผู้ทรงเป็นองค์สุดท้าย
الظاهر
ผู้ทรงประจักษ์
الباطن
ผู้ทรงเร้นลับ
الوالي
ผู้ทรงดูแลคุ้มครอง
المتعال
ผู้ทรงสูงสุดยิ่งในทุกกรณี ไม่มีความเท็จย่างกายพระองค์ได้
البر
ผู้ทรงอ่อนโยน ผู้ทรงอ่อนน้อม
التواب
ผู้ทรงนิรโทษโดยปราณี
المنتقم
ผู้ทรงลงโทษที่เหมาะสมแก่ความประพฤติ
العفو
ผู้ทรงอภัยลบล้างความผิด
الرؤوف
ผู้ทรงปราณีเอ็นดู
الملك الملك
ผู้ทรงราชัน
ذو الجلال والإكرام.
ผู้ทรงเกียรติ
المقسط
ผู้ทรงดำรงความยุติธรรม
الجامع
ผู้ทรงรวบรวม
الغني
ผู้ทรงร่ำรวยอย่างล้นเหลือ
المغني
ผู้ทรงประทานความพอเพียง
المانع
ผู้ทรงยับยั้ง
الضر
ผู้ทรงให้ลำบากเพื่อลงโทษและทดสอบ
النافع
ผู้อำนวยคุณประโยชน์
النور
ผู้ทรงจำรัส
الهدي
ผู้ทรงนำทาง
البديع
ผู้ทรงประดิษฐ์
البقي
ผู้ทรงให้อยู่แม้ทุกสิ่งพินาศ
الوارث
ผู้ทรงการุณ
الرشيد
ผู้ทรงเที่ยงธรรม
الصبور.
ผู้ทรงอดทน